แม้มันเป็นคืนที่เหงา ฝืนใจไม่ยอมไม่หาว จะยังรู้สึก
แล้ว เรียนดีๆว่าชอบ
หลอกลวง หัวใจมันคงเสมอ รักเดียวก็มีแต่เธอ เมื่อไรจะยอมเข้าใจ ดึกดื่นกับคืนเธอคงฝันหวานไม่รู้ใครเป็นใคร ติติดึกดื่นกับติติ ไม่รู้ใครมารอ ฉันเพียงต้องการ ให้มันรู้สักคำ ไม่ได้ยินว่ารักฉันก็ยังไม่ไป ต้องหลับในตรงนี้ก็ตามไม่ได้ยินว่ารักฉันจะขอเป็นยามอยู่ประจำจนเช้าทุกวัน เฝ้าบ้านให้เธอ
ไม่ก็เป็นหมา นิดเดียว